แอ๊ดเทวดานะครับกำลังจะทำการจุดแล้ว
สูง ลงใกล้ๆได้ได้หลาย ไปทีมงาน แอ๊ดเทวดา จงโชคดี
สามสองหนึ่งไป
นั่นกาโต กาโต
ตึง
โอ้ย
บ่ไหวท่าน มา
ไปได้
ไปได้
นะครับ เอาเด้อบาท อืม
ระดับแอ๊ดเทวดา ลม ลุกขึ้นไปต่อ นมตัวไหล
โค้งโค้ง มันยังขึ้นอยู่เลยสงสาร เบรกโค้ง
เดินกันไปเรื่อยๆครับ ตัวอ้วนๆเลยครับ ตัวอ้วนๆเหมือนพี่เต้เลย
เมฆบัง
เขาหลังเมฆนั่น
อีกจังน้อยข้างไอ้หมงจะสิโพได้บ่า
เดี๋ยวรอเวลานะครับองศาบ่ค่อยดี
ยังบ่หลุดบ่รอด
ร้อยห้าสิบผ่านไปนะครับ
ควันยังติดตลอด ดูแล้วกับเลขเล่นนี่ไกลกัน ขาวจุดทางด้านด้านซ้ายนะครับ มันเข้ากลางพอดี ฝาขาวอยู่ห่างอาคางอีเกิ้งเด้อ เบียดด้านซ้ายแล้วก็นี่เส้นขาวบางๆ ดูกันที่เลขสามร้อย ราคาที่คุยกันนี่ ไม่ไหวครับหนักเลย ครับทางทีมงานจะ สูตรเรียบร้อยแล้วนะครับทีมงานแอ๊ดเทวดาบอต้องบรรยายสรรพคุณนะครับค่ายนี้ เห็ดในปีนี้เกือบสามร้อยบ้างแล้ว
ครับกินลูกพลาดกันนะครับในรูปลักษณ์แบบนี้นะครับ ทุกๆสนาม
เดี๋ยวรอเวลา แอ๊ดเทวดา
รักจากร้อย วันนี้ผมบอกท่านผู้ว่าแล้ว
เป็นตัวในฝาขาว
เบา เบาดีนะครับกระเป๋าเบานะครับท่าน
ใส่ละลงไปลงไป
เอวรู้ยังมีเอ่อที่ไรที่นาพอจะได้ไปจำอยู่นะครับนะ
ยังทำเวลาอยู่กลางอากาศนะครับ
เมื่อวานเหลือมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมครับ
ตามลงมา
ตอนนี้กางเกงในก็ไม่เหลือแล้วครับท่าน
ตึ้ง สามร้อยสิบ
สามร้อยสิบนะครับ
ครับผม
แอ๊ดเทวดา
หมดแล้วครับกางเกงในก็ถอดไปแล้วหมดตัวนะครับ